สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเมนูหุ้นร้อนประจำวันจันทร์ที่ 30 มกราคม 2555 นะครับ ก่อนอื่นเราไปเริ่มที่หน้าหนังสือพิมพ์ทันหุ้นกันก่อนนะครับ คอลัมน์เด็กแนวเล่าหุ้นของคุณรณกิจสารินวงศ์จากบริษัทหลักทรัพย์คันทรีกรุ๊ปนะครับ วันนี้เด็กแนวแนะนำหุ้นเด่นมา 2 ตัวนะครับ ตัวแรกนั้นคือสิรินะครับ หรือว่าแสนสิรินั่นเอง บอกว่าคราวที่แล้วนะครับ มีหลายคนเข้าใจผิดนะครับ ว่าสิริเองจะมีการเพิ่มทุนนะครับ จนมีการตื่น แล้วก็เทขายหุ้นออกมาทั้งที่สถานะทุนบริษัทและสภาพคล่องยังอยู่ในระดับล้นมือนะครับ ส่วนเรื่องการเปิดโครงการใหม่ๆ รวมมูลค่าหมื่นล้านก็ไม่ได้ใช้เป็นเงินลงทุนในวันเดียว แต่ก็จะทยอยจ่ายนะครับ และมีเงินสดรับจากยอดจองด้วยนะครับ จึงไม่มีอะไรที่จะต้องน่าเป็นห่วงสำหรับสิริในตอนนี้ สรุปอีกทีนะครับ บอกว่าผลประกอบการไตรมาส 4 ที่จะประกาศออกมานี้ เกือบจะมากกว่ารอบ 9 เดือนด้วยซ้ำนะครับ กำไร 9 เดือนทำได้ 950 ล้านบาท แต่ไตรมาส 4 นั้นบอกว่าน่าจะเซอร์ไพรส์สุดๆ เพราะว่ายอดขายทะลุเป้านะครับ กำไรได้ถึง 910 ล้าน จากเดิมที่คาดกันว่าคงแย่เพราะน้ำท่วม แต่ในปี 2555 นะครับ เชื่อว่ากำไรจะทุบสถิติโดยพุ่งขึ้นอีก 40% นะครับ ราคาพื้นฐานดูจากงบปี 2554 นะครับ จะปรับเพิ่มจากเดิมที่เคยให้ไว้นะครับที่ 1 บาท 80 สตางค์เป็น 2 บาท 10 สตางค์ ถ้ามองยาวในปี 2555 ได้ปรับเป้าจะเป็น 2 บาท 90 สตางค์นะครับ บอกว่ากำไรในปี 2554 จะอยู่ประมาณ 1,859 ล้านบาท จาก 9 เดือนที่มีกำไรประมาณ 950 ล้านบาท และปี 2555 นะครับกำไรน่าจะพุ่งเป็น 2,558 ล้านบาทนะครับ ก็ถือว่าอันนี้แบบว่าประเมินแบบว่า conservative นะครับ ส่วนค่า PE ในอนาคตจะอยู่ประมาณ 4.8 เท่า และจะปันผลในปี 2555 อีกประมาณ 8% ดูกราฟแล้วตอนนี้เป้าหมายก็อยู่ที่ 2.50 บาทครับ สูสีกับราคาพื้นฐานที่ 2.90 บาท บอกหุ้นพื้นฐานดีช่วงนี้ก็ควรจะมีไว้ในพอร์ตด้วยนะครับสำหรับสิริ ตัวที่ 2 ครับ CTW นะครับ ตอนนี้ก็บอกว่าเป็นเพราะปัจจัยเรื่องภัยพิบัติ 2550 ในปี 2554 ที่ผ่านมานะครับ ในปีนี้ก็น่าจับตาอย่างยิ่งว่าราคาหุ้นก็ค่อนข้างจะลงมารับข่าวร้ายในปีที่แล้วไปหมดแล้วนะครับ ประเด็นที่ 2 ที่จะช่วยหนุน CTW ขึ้นมานะครับ ก็คือสินค้าของบริษัทเป็นประเภทเกี่ยวกับสายเคเบิล สายไฟฟ้านะครับ ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากภัยพิบัติก็จะต้องนำของพวกนี้มาช่วยซ่อมแซมนะครับ ความต้องการก็จะเพิ่มขึ้น ขณะที่ต้นทุนวัตถุดิบไม่สูงขึ้นเลยนะครับ เพราะราคาวัตถุดิบในระยะเดียวกันถูกกว่านะครับ จึงมองว่าในปีนี้นะครับจะเป็นปีที่ดีของบริษัทยอดขายทะลักได้ไม่ยากนะครับ ถ้าดูงบการเงินแล้วไม่มีอะไรยังมีอะไรให้เล่นอีกเพียบนะครับ ที่เห็นก็คืออาจจะมีพา 5 บาทแตกออกมาเพื่อสร้างสภาพคล่องนะครับ Book Value เองนะสิ้นปีก็อยู่ที่ประมาณ 11 บาท หุ้นกลุ่มนี้อะไรที่ราคาต่ำกว่า Book นะครับ ถือว่าถูกเกินไปน่าสนใจก็คือกำไรสะสมที่มีค่อนข้างเยอะและการจ่ายปันผลปีละครั้งนะครับสำหรับงวดสิ้นปี 2554 ที่จะประกาศนี้ก็น่าจะได้กำไรก้อนสำคัญสำคัญสักหนึ่งก้อนนะครับยังมีหนี้สินต่อทุนต่ำจ่ายได้ไม่อั้นนะครับส่วนกราฟนั้นก็บอกได้คำเดียวว่ามีโอกาสปรับตัวขึ้นวิ่งยาวๆก็ได้เห็นกันที่14 บาทสำหรับ CTW ครับ มาดูที่หน้าหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นนะครับหุ้นเด่นหุ้นดิ่งเช่นเคยนะครับวันนี้อย่างละ3ตัวส่วนในด้านหุ้นเด่นนะครับที่ข่าวหุ้นแนะนำมาก็มี SCC นะครับปูนใหญ่บอกซื้อลงทุนได้ครับ341 บาทถึง340 บาท อีกหนึ่งตัวนะครับคือ HFT นะครับซื้อเล่นสั้นนะครับ2บาท14 2บาท12และตัวที่3นั่นคือ NEP นะครับ ซื้อเก็งกำไรนะครับ78 สตางค์ถึง77 สตางค์ ทางด้านหุ้นดิ่งนะครับ MCOT ครับหาจังหวะขายนะครับ28 บาท25ถึง28 บาท Hydro นะครับ6บาท50ถึง6บาท45และตัวสุดท้าย LEE นะครับเข้าเขตซื้อมากเกินไปแล้ว4บาท18ถึง4บาท16 สตางค์ครับ และนี่คือทั้งหมดนะครับของเมนูหุ้นร้อนในวันนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ